หลังจากที่เรา แบตเตอรี่ที่ซื้อมาใหม่แล้วเราชาร์จเต็มแล้วครับ 5-6 ชั่วโมงนะครับ เราชาร์จเผื่อไว้ แล้วเราก็จะ อัปเดตเฟิร์มแวร์อัปเดต แบตเตอรี่ใหม่ก่อนนะครับ วิธีการอัปเดตเดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งนะเพราะมันใช้ขั้นตอนนิดนึง คือเราต้องดาวน์โหลด เฟิร์มแวร์นี่จากบริษัท DJI นะครับพอได้เฟิร์มแวร์มาแล้วเราก็ต้องอัปเดตผ่านคอม ไอ้คือไม่ใช่ผ่านคอมคือเราเอา ไฟล์ เฟิร์มแวร์ของ DJI นั้นรุ่นของเรานะครับ ใส่ใน memory แล้วก็เอามาเสียบเข้าที่กล้องตรงนี้นะครับ ที่กล้องนะครับ เสียบใส่เข้าไปแล้วเราอย่าเพิ่งเปิด เครื่องก่อนที่จะใส่ก็คือใส่เข้าไปก่อนนะครับ เอาเฟิร์มแวร์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยใส่ใน memory นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนี่ก่อนนะครับ แล้วก็เปิด กด2ครั้งครับ กดครั้งแรกแล้วกด2ให้2แช่ไว้แป๊บหนึ่ง นี่ครับ แล้วเขาก็จะอัปเดตเฟิร์มแวร์เขาเองอัตโนมัตินะครับ กล้องน่าจะมีปัญหาแล้วกล้องไม่ทำงานนะครับ เสียไฟไม่มากล้องเลยต้องเช็คอีกแล้วนะครับ ปกติกล้องจะส่ายจะหมุนนะครับ งานเข้าแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวลอง เราจะลอง เข้าแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะเปิด แล้วก็เปิดแอปพลิเคชัน DJI Go นะครับ กล้องไม่ ปกติกล้องมันจะเซตค่าของมันนะครับ มันจะหมุน 3 แกนนะครับ 3 แกนคือ 3 axis นะครับ หมุน 3 แกนนะครับ ก็คือตอนนี้นะณเวลานี้นี่ ในนี้นะครับ พอเราเปิดนี่ขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะแจ้งนะครับ ว่าตอนนี้เชื่อมต่อ Phantom 3 Professional แล้วนะครับ Aircraft Connected เราดูกล้องนะครับ กล้องจะไม่มีเลยครับนี่กล้องเปิดกล้องปกติจะติดนะครับ กล้องไม่หมุนเสียหน้ามืดแน่เลยครับ มืดจริงๆครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เรา calibrate กันนะครับ calibrate คือแจ้งที่อยู่ของโดรนนะครับ calibrate คือโดรนเนี่ย คือเพื่อ ให้จำตำแหน่งนะครับ ไม่ให้เขาหลงตำแหน่งให้ตอนแรกให้หมุนก่อนนะครับ หมุนนะครับ ก็จะบอกไว้ในแอปนะครับ ให้หมุนก่อนด้านข้างก่อนนะครับ หมุนด้านข้างก่อนนะครับเห็นเมื่อเสร็จแล้วเมื่อได้ที่แล้วนะครับตำแหน่ง ทีนี้แนวตั้งทีนี้แนวนอนนะผ่านแล้วแนวตั้งนะครับทีนี้ครับ คือการจับ GPS นั่นเองครับ จับเส้นรุ้งเส้นแวงนั่นเองครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ คือได้แล้ว calibrate ได้แล้วผ่านแล้วนะครับ แต่ว่ากล้องเรามีปัญหาแล้วครับ งานใหญ่เลยครับทีนี้ เขาจะแจ้งขึ้นมาเลยนะครับนี่ เขาแจ้งมาบอกนะครับ no image transition นะครับ no image transmission signal ไม่มีสัญญาณภาพนะครับ สำหรับกล้องมีปัญหาจริงๆตอนที่มันตกนะครับ เอาละ ปัญหาใหญ่แล้วครับ สัญญาณกล้องเนี่ยคือกล้องตอนที่มันตกเที่ยวก่อนแสดงว่ากล้องมีปัญหาแล้วครับยังไงต้อง อาจจะได้ซื้อกล้องใหม่แต่ก่อนจะซื้อใหม่จะลองเปิด เครื่องเปิดกล้องมาซ่อมดูก่อนนะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็คงต้องซื้อใหม่เป็นงานใหญ่เลยครับ แต่เราวันนี้เราทดสอบแค่ แบตเตอรี่ที่ซื้อมาใหม่ก่อนนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ เรายกเครื่องขึ้นธรรมดาก่อนนะครับ โดยไม่ต้อง ดูสัญญาณภาพนะครับ อ๋อ มาดูแบตกันนะครับว่าจะเป็นไงครับ รู้สึกไม่นิ่งด้วยนะครับ ขึ้นไม่นิ่งแล้วก็ส่ายนะครับ อ๋อลืมนะครับ ผมลืมที่รีโมทคอนโทรลนะครับ รีโมทคอนโทรลต้องไปที่ P นะครับ P คือ position นะครับ position คือ จับตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ เราตั้งมาที่ตำแหน่ง P นะครับ มันก็จะจับตำแหน่ง position นะครับ แต่ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ รู้สึกจะมีปัญหาอยู่นะครับคงเกี่ยวกับกล้องด้วยครับเพราะว่ากล้อง มันพังอาจจะเกี่ยวกับวงจรอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เซฟกล้องนะครับกล้องจะเบี้ยวๆนะครับเอียงๆนะครับ สัญญาณภาพหน้าจอก็ไม่มีนะครับ หน้าจอ นี่ไม่มีสัญญาณภาพนะครับ กล้องยังได้เปลี่ยนแน่นอนหรือ ถ้าซ่อมไม่ได้นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับกมลมิตรครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะเครื่องลงก่อนนะครับ ชัดเจนแล้วครับ หมดทางแล้วครับคือเราต้อง แต่ก็ยังดีนะครับที่แบตเตอรี่ทำงานได้ปกตินะครับ แต่ว่า กล้องไม่สามารถจับภาพได้นะครับสัญญาณกล้องเนี่ย สมมติเพราะตกวันน้ำตกแรงกระแทกแรงมากนะครับ แต่สัญญาณดาวเทียมนะครับชี้พิกัด ที่อยู่ได้นะครับเราจะบินไปสักกิโลเมตรหนึ่งหรือ2กิโลเมตรนะครับ แล้วก็รู้มันอยู่ว่าตำแหน่งไหนเพียงแต่เราเอาภาพนี้ขึ้นมาเต็มหน้าจอนะครับ แล้วก็เรียก กลับมาได้นะครับ ถึงจะมองไม่เห็นเครื่องนะครับเราสามารถเรียกผ่านหน้าจอนี้ได้ กลับสู่ return to home นะครับกลับได้ อันนี้ตัว H นี่คือ home คือจุดที่เขา ขึ้นไปคือจุดที่บ้านเราที่เรา calibrate นะครับ calibrate ไว้ให้เขารู้จุดตำแหน่งเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เราอาจจะบินไปแม่น้ำน่านตรงนู้นนะครับ โดยไม่เห็นแต่เราไม่เห็นไม่สามารถถ่ายภาพถ่ายวิดีโอผ่านหน้าจอได้ รู้แค่ว่าโดรนเราบินไปถึงไหนแค่นั้นเองครับ นี่ครับ เอามาเต็มจอตรงนี้ถ้าเราเอาแผนที่ขึ้นมา อันนี้ จอรูปกล้องเราเล็กลงย่อลงมากล้องที่เราเห็นนะครับ แต่ที่กล้องเรามันมืดเลย ใช้ไม่ได้นะครับ